สวัสดีค่ะ พบกันกับน้ำผึ้งเฮลตี้นะคะ วันนี้ผึ้งมีผักลดไขมันและก็ลดน้ำหนักเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีผักอะไรบ้าง ผักที่หนึ่ง กะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีให้พลังงานอยู่ที่ สิบห้า แคลอรี่ เส้นใยก็มีนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระก็มาและที่สำคัญ สิบห้า แคลอรี่ ส่วนผักที่สองก็คือแตงกวาค่ะ แตงกวาจะเป็นลูกกลมๆยาวๆ อุดลุดอุดลุดน่ารักมาก กินได้ทั้งสุกและก็ดิบ และที่สำคัญ สิบสาม แคลอรี่ ส่วนผักที่สามนะคะ เซลอรี่ หรือขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ อ่า พลังงานเขาจะอยู่ที่ สิบสาม แคลอรี่ กากใย แร่ธาตุ และที่สำคัญเอามาปั่นดื่มสดๆได้เลยค่ะ ส่วนผักที่สี่ เลดดิช เลดดิชนี่ให้พลังงานอยู่ที่ สิบสี่ แคลอรี่ ทำให้ผิวพรรณสวย และที่สำคัญเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ ลดไขมันได้ด้วย และที่สำคัญกินอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ส่วนผักที่ห้า พริกหยวกค่ะ พริกหยวกให้พลังงานอยู่ที่ สิบห้า แคลอรี่ พริกหยวกนี่จะมีสีสันที่สวยสวยสวยเหมือนเสื้อผ้าเลยค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญกินสุกก็ได้ ถ้ากินดิบก็ต้องเป็นสลัดนะจ๊ะ ส่วนผักที่หก ผักที่หกก็คือผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วจะนิยมกินแบบว่ากับสลัดนะคะ ทุกคนกินสดๆแน่นอนค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยระบาย ช่วยลดน้ำหนัก เอาง่ายๆดี ส่วนผักที่เจ็ด ซูกินี่นะคะ ซูกินี่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับแตงกวา แต่ไม่ใช่นะคะ ซูกินี่ให้พลังงานทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด แคลอรี่ จะช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดไขมัน ผักที่แปด เห็ดค่ะเพื่อนๆ เห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดอะไรก็แล้วแต่ เห็ดช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญเห็ดให้พลังงานอยู่ที่ สิบสอง แคลอรี่เองจ้า ผักที่เก้า ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวให้พลังงานอยู่ที่ ยี่สิบสาม แคลอรี่ ถั่วฝักยาวนี้เจ้าพระคุณเอ้ย กากใยเยอะมาก และก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ส่วนผักที่สิบ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งให้พลังงานอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แคลอรี่ เพื่อนๆจะ เอ่อ เอาไปผัดหรือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสร้างสรรค์เลยนะ แต่ที่สำคัญช่วยลดไขมันในหลอดเลือดได้ด้วย ผักที่สิบเอ็ดมาแล้วจ้า ผักโขม ผักโขมเป็นผักขมที่แบบว่าให้พลังงานอยู่ที่ ยี่สิบห้า แคลอรี่ กากใยเยอะมาก เป็นตัวเด่นที่สุดของป๊อปอาย ผักสุดท้าย บรอกโคลีค่ะ บรอกโคลี บรอกโคลีให้พลังงานอยู่ที่ สามสิบ แคลอรี่ บรอกโคลีประโยชน์ของเขาก็คือช่วยต้านโรคหัวใจได้ด้วย และที่สำคัญช่วยลดไขมันในหลอดเลือดของเราได้ดี และนี่ก็คือผัก สิบสอง ชนิดที่จะช่วยลดไขมันในร่างกายของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้สาระกันบ้างไหม โอเคค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปหน้าเด้อจ้า